อุ้ยอุ้ย ตูดนี่ป้าย่าขอนะ ชอบกิน
บ้านป้าย่าอยู่แถวไหนเหรอ เดี๋ยวนะ
เห็นไหมโบสถ์ข้างหลัง นี่ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์
มันกลนออกบ่ได้ไหมล่ะมันแข็ง แต่ปลา
Hei folkens สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกับสะใภ้นอร์เวย์ by ป้าย่านะคะ วันนี้ป้าย่ามาเดินออกกำลังกายเนาะแดดดีมากๆเลยค่ะ แดดดีมากๆค่ะ ดูขาวๆนะหิมะยังไม่ละลายนะคะ วันนี้มาเดินเที่ยวที่โบสถ์นะคะ พี่เขามารดน้ำดอกไม้ให้สามีแกเนาะนั่นแหละป้าย่าก็เลยเออถือโอกาสได้มาเดินออกกำลังกาย ได้เอา วิตามินดีนะคะ แล้วก็ได้เอาวิวมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ สวยมากเลย นี่พอลมมาก็ยังหนาวอยู่นะจ๊ะ ยังหนาวอยู่นะ นี่ ก็ พี่เขาไปยิงกระต่าย <laughs> ป้ายาก็นั่งรอเนาะ ก็เลยมาคุยกับเพื่อนๆก่อน นั่นแหละค่ะ เดี๋ยววันนี้เนาะป้ายาก็จะไปปิ้งไก่เนาะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ ว่าจะทอดหมูแดดเดียวเนาะ คงไม่แดดเดียวหมูทอดอะค่ะ กินกับข้าวเหนียวเพราะว่าหลานชายชอบมากเลยนะ เดี๋ยวหลานชายกับ น้องเขยน้องเอ้ยน้องลุงนะคะ ก็จะมากินด้วย นั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ โอ้ยแดดดีดีไหม มาเข่า จะนึ่งข้าวเหนียว หมาเข้าจ้า หมาเข้าของภาษาอีสาน ก็คือแช่ข้าวนะคะ เดี๋ยวป้าย่าจะนึ่งข้าวเหนียว ให้หลานๆเนาะ น้ำตกจ้า น้ำตก
ป้าย่ากับเพื่อนเดินไปที่โบสถ์นะคะ ระยะทางก็ไปกลับก็ประมาณ ห้าหก กิโลอะค่ะ ก็ตามป้าย่ากับเพื่อนไปนะคะเพื่อนๆ
บ้านเก่าจ้ะ งามๆ
ตลอดระยะทางก็จะมีน้ำตกเล็กๆนะคะ มันเกิดจากหิมะละลายมานั่นเองค่ะ
เอา นี่เดินมาถึงใกล้ถึงโบสถ์แล้วนะจ๊ะ เห็นไหมโบสถ์ข้างหลัง นี่ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เมืองนะ เป็นแกลเลอรี่แสดงงานศิลปะต่างๆ เคยมาตอนหน้าร้อนนะจ๊ะ นั่นแหละ โอ้ยเนาะ เพิ่นก็หนาววะเนาะนี่ ไม่รู้เขาสื่อถึงอะไรเนาะ ไปจ้ะ ถ้าหน้าร้อนมานะจะเขียวนะจ๊ะ แล้วก็เนี่ยสวน สวนผักสวนดอกไม้ สวนอะไรนะ สวนเอ่อผลไม้นะจ๊ะ ดกเยอะมากเลยนะ หน้าร้อนมานะ ดอกไม้กำลังจะบานนะจ๊ะ ท้องฟ้าสวยมากเลย
สวยงามอีหลีเลย
ท้องฟ้าสวยเสมอจ้า แปดร้อยปีนะจ๊ะโบสถ์นี้เนาะ โอ้รถไฟ มุมที่ป้าย่าเมืองที่ป้าย่าอยู่เนาะ บ้านป้าย่าอยู่แถวไหนเหรอ เดี๋ยวนะ แถว แถวนี้ แถวนี้จ้ะ ต้องข้ามถนนใหญ่มานะจ๊ะ นั่นแหละ ข้าวใหญ่จ้ะ เดี๋ยวจะนึ่ง นึ่งอีกเตาหนึ่งเนาะ หลายคนจ้ะ นึ่งอีกหม้อหนึ่ง ไก่ย่าง หอมไก่ย่าง มีขมิ้นแล้วยังต้องมีนมสดเนาะ <laughs> อุ้ยอุ้ย ตูดนี่ป้าย่าขอนะ ชอบกินตูดนะจ๊ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยย้อยย้อยย้อย ไก่ย่างกะทินมสดนะจ๊ะ โอ้โห ตรงเนี้ยตูดป้าย่าแงะไปแล้วนะจ๊ะ <laughs>
ก็จะมีข้าวเหนียวแล้วก็ต้มจืดนะจ๊ะ ต้มจืด วุ้นเส้นหมูสับนะคะ ผักกาดขาว
ขี้เกียจจ้ะ ขี้เกียจทำก็เลย กินง่ายๆ เมื่อเย็น เมื่อ เมื่อเย็นเนาะ ก็ไปกินข้าวกับ แม่ย่าพ่อปู่แล้วก็ ครอบครัว น้องนะคะ หลานอีกสองคน เอ่อ พี่น้องสองสีที่ เมื่อวานป้าย่าไลฟ์ทาง เพจเนาะ ทาง Facebook ไม่ได้ไลฟ์ทาง YouTube เลยเพราะว่า มี มี มีมือถือเครื่องเดียวจ้ะ นั่นแหละ ก็ใช้มายองเนส เกลือแล้วก็ พริกไทยดำแค่นี้นะจ๊ะ ใส่ครีมหน่อยนึงเนาะ เพื่อจะได้รสชาติ สว่างแล้วนั่นแหละค่ะ ก็เอาไปกินบ้านแม่ย่าเนาะ แล้วก็น้องไปนั่งนู่น พอดีพ่อปู่แกไปมาลำบากอะค่ะ ก็เลยไปกินแต่ที่นู่นเนาะ สะดวกดีแล้วก็ ชิมหน่อย อืม อร่อย ข้าวแล้วก็กินกาแฟกันนะคะ เสร็จ นานแล้วแหละ แล้วป้าย่าก็มานั่งตัดต่อคลิปนิดนึง ทีเนี้ย ก็เลยเออเหนื่อย วันนี้ไปเดินนะเนาะ ก็เลยเออจะ มาห่อข้าวก่อน แล้วก็ จะได้ขึ้นไปอาบน้ำพักผ่อนเนาะ พรุ่งนี้จะได้ทำงานนะคะ นั่นแหละ ก็เลยมานั่งห่อข้าวแล้วก็คุยกับเพื่อนๆไปด้วย แค่นี้แหละจ้ะ มันจริงๆต้องมีแตงโปะไปอีกหน่อยนึงเนาะ แต่ว่า แหไม่มี ผักไม่มีเลยอะจ้ะ <laughs> ลุงดีใจวันนี้ไม่มีผัก <laughs> แค่นี้ เอาพลาสติกมาห่อ
นี่ค่ะ พอแรปแล้วมันก็เป็นแซนด์วิชเนาะป้าย่าก็ตัด ก็ตัดยากนิดนึงเพราะว่า เพราะว่าขนมปังอ่ะป้าย่าเพิ่งเอาออกมาจากช่องฟรีซนะคะ นั่นแหละก็เลยเพิ่ง มันก็เลยจะตัดยาก <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าย่าจะบอกว่าช่วงนี้เนาะ มันก็ดึกเอ่อช้าแล้วนะคะ ดู
ตอนนี้สองทุ่มครึ่งนะคะ สองทุ่มครึ่ง สว่างอยู่นะคะ ใช่ไหม มันก็จะ มืดช้าแล้วก็สว่างเร็วนะคะ เป็นเวลากลางคืนจะยาว คือสว่างอ่ะจะยาว สว่างจะยาวขึ้น แล้วทีเนี้ยกิจกรรมต่างๆมันก็รอเราอยู่ มันเนี่ยแหละช่วงเวลาทองเลยตั้งแต่เนี่ยต้นเดือนพฤษภานะคะ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา แล้วก็ตุลาก็เริ่มแบบว่าเริ่มหนาวเริ่มเปลี่ยนละ นั่นแหละ ตุตุเอ้ยกันยาเนี่ยเริ่มจะผลิใบไม้เป็นสีเหลืองละ ตุลานี่ก็ร่วงเกือบหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะเนาะ ฉะนั้นป้าย่าจะพยายามเอาวิวสวยๆ เอาบรรยากาศสวยๆนะคะ แล้วช่วงซัมเมอร์ป้าย่ากับลุงก็จะไปออกนอนเต็นท์ตกปลาแล้วก็ทำกินกันนะคะ ไปแบบ สองอาทิตย์ วันหยุดยาวค่ะ เอาเอา รถไปแล้วก็นอนเต็นท์ที่ไหนก็ข้ามไหนนอนนั่นแล้วหรือว่าลุงอยากไปตกปลาที่ไหนก็จอดรถนอนเลยอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้เมื่อกี้คุยกับลุงลุงบอกว่าจะพยายาม ดูเช็คดูว่าที่ไหนเขาอนุญาตให้เอาเรือไปก็จะลากเรือไปด้วยค่ะ <laughs> โอเคค่ะเอ่อคลิปกินนะคะ คลิปกินป้าย่าไม่มีให้ดูเนาะ เพราะว่า หลายคนแล้วก็เกรงใจน้องๆ น้องสาวไม่เท่าไหร่เขาก็น้องเขยก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าลูกเขาอะเนาะ หลานอะยังเด็กอยู่ตัวเล็กของป้าย่ามันร้ายนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ร้าย จะให้แต่นิ้วกลางเรื่อยเลยนะ <laughs> โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เอ่อ แล้วอย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ป้าย่าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าย่ากับลุงนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen. <laughs>